สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวต้นชั่วโมง NBT สิบห้า นาฬิกาค่ะ สำหรับกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาคมนี้ มีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเต็มจำนวนทุกพื้นที่แล้วค่ะ ดังนั้นจึงขอปิดการลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม แต่ยังสามารถเข้าไปดูรายละเอียดการจัดกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบค์ฟอร์มัม สองศูนย์หนึ่งห้า ดอท คอม ค่ะ รองนายกรัฐมนตรีเตรียมเสนอให้กกต.จังหวัดนะคะ ที่หมดวาระรักษาการต่อไป เพื่อให้มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายกล่าวว่า ในสัปดาห์หน้าจะมีการนัดหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นครั้งที่สองเกี่ยวกับการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยจะเป็นการติดตามความพร้อมทั้งด้านการจัดกระดาษจัดพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญรวมทั้งบัตรประชามติและความพร้อมของเจ้าหน้าที่ ส่วนกรณีมีกกต.จังหวัด หกสิบสาม จังหวัดหมดวาระลงนั้นอาจจะกระทบกับการทำประชามติจึงขอเตรียมเสนอความคิดเห็นจากกกต.กลางให้กกต.จังหวัดที่หมดวาระรักษาการต่อไปเพื่อให้มีเจ้าหน้าที่ดำเนินการจัดทำประชามติเนื่องจากขณะนี้ยังไม่สามารถสรรหากกต.จังหวัดชุดใหม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวไม่มีบัญญัติเกี่ยวกับกกต.จังหวัดเอาไว้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ เยเมนสั่งระงับการให้บริการเที่ยวบินพาณิชย์ในกรุงซานาหลังกบฏฮูตีวางแผนเข้าควบคุมเที่ยวบินค่ะ เยเมนสั่งระงับการให้บริการเที่ยวบินพาณิชย์ระหว่างกรุงซานาเมืองหลวงของประเทศกับกรุงอัมมานของจอร์แดนตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมาหลังได้รับข้อมูลว่ากลุ่มกบฏฮูตีมีแผนจะเข้าควบคุมทุกเที่ยวบินของสายการบินเยเมเนียแอร์ไลน์ที่จะลงจอดในกรุงซานาและจะมีการย้ายไปใช้สนามบินในเมืองเอเดนทางตอนใต้ของประเทศแทนพร้อมยืนยันว่าไม่มีการปิดสนามบินเพื่อให้เที่ยวบินจากองค์กรช่วยเหลือระหว่างประเทศสามารถลงจอดได้ค่ะ ติดตามข่าวต้นชั่วโมง NBT ได้อีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกา สวัสดีค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญชมดนตรีในสวนเฉลิมพระเกียรติ เทิดไท้ แปดสิบสาม พรรษามหาราชินี พบศิลปินแห่งชาติจินตนาสุขสถิต ศิลปินนักร้องยอดนิยมสันติลุนเพ อิสริยาคูประเสริฐ อุมาพรบัวพึ่ง ชรัมเทพชัย พร้อมคณะนักร้องเทิดพระเกียรติ พฤหัสบดีที่ หก สิงหาคมนี้ สิบห้า นาฬิกา หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ และสวมเสื้อสีฟ้าเพื่อแสดงความจงรักภักดี โดยพร้อมเพรียงกัน